สวัสดีครับกลับมาเรียนรู้เทคนิคการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการทำสิ่งที่เรียก unit test กัน ในทุกครั้งที่เราเขียนโปรแกรมขึ้นมา เราจะต้องมีการทดสอบความถูกต้องของโปรแกรมใช่ไหมฮะอย่างเช่น ในที่นี้ผมมีฟังก์ชันในการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยใช้ความกว้างความสูงก็เอามาคูณกันแบบง่ายๆเนี่ยคราวนี้เรามาดูว่าวิธีการที่เราจะทดสอบฟังก์ชันที่เราเขียนขึ้นมาทำไงได้บ้าง ถ้าเป็นแบบทั่วๆไปปกติเลยตอนที่เราทำแบบง่ายๆรวดเร็วเนี่ยเราก็บอกว่าเนี่ยพอเราเขียนฟังก์ชันเสร็จเราก็ใช้พวกคำสั่ง print เนี่ยแล้วก็ผ่านค่าสมมติ5กับ 2 แบบนี้ใช่ไหมครับเพื่อดูว่าฟังก์ชันนี้ทำงานถูกต้องหรือเปล่าถ้าถูกต้องคำตอบควรจะได้ 10 ใช่ไหมฮะผมคลิกขวาแล้วก็ run Python file in terminal เนี่ยคำตอบได้ 10 แล้วเราก็อาจจะทดสอบหลายๆแบบแบบนี้แล้วก็ใช้ตัวที่เป็นเลขที่มีจุดทศนิยมบ้างสมมุตินะครับผมทำแบบนี้ดูว่าคำนวณได้หรือเปล่าก็ได้ 25 อันนี้ก็ถูกต้อง 10คูณ 2.5 แบบนี้คราวนี้เรามาดูนะครับถ้าเรามีหลายๆฟังก์ชันแล้วเราจะ test แต่ละตัวเราต้องมาใช้ตัว print แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยคงไม่สะดวกใช่ไหมครับมาดูหลักการของ Python เนี่ยใน Python มี framework สำหรับการทำตัว unit test อยู่หลากหลายเลยแต่ในวันนี้ผมจะแนะนำตัวนี้นะครับผมว่าใช้งานง่ายตัว doctest เอามาจาก docstring นะครับมันก็คือเนี่ยตอนที่เราเขียนตัวฟังก์ชันขึ้นมาเราจะสร้างตัว docstring ซึ่งปกติมันจะเป็น help ของฟังก์ชันแต่เราสามารถใส่ส่วนของการ test ในนี้ได้เราใส่แบบนี้นะครับอันนี้ต้องเยื้องแบบนี้เลยนะครับเพราะมันอยู่ภายใต้ฟังก์ชันเนี่ยก็เยื้องเข้ามาแล้วเราก็ใส่ตัว interactive prompt แบบนี้เนี่ยเราใส่แบบนี้เข้าไปแล้วเราก็ตัดตัวฟังก์ชันเมื่อกี้ที่เรา test ที่ปกติเรา print เนี่ยหรือวิธีการเรียกใช้ฟังก์ชันเราบอกว่าฟังก์ชันนี้ถ้าทำงานถูกต้องนะครับบรรทัดถัดมาบรรทัดที่ 6 ตรงนี้ต้องส่งค่าเลข 10 กลับมาสมมติผมเขียนแบบนี้แล้วถ้าผมจะใช้ตัว doctest เรามักจะเขียนแบบนี้ก็ import ตัว doctest จะเขียนตรงนี้หรือเขียนข้างบนก็ได้นะครับแต่นี้ผมชอบเขียนภายในนี้นะฮะเพราะมันจะอยู่ภายใต้ if main เนี่ยแล้วผมก็บอกว่า doctest test mod แบบนี้ test mod คือ test module นะฮะเขียนแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวตอนโปรแกรมรันนะครับมันจะมาหาตัวที่เป็นตัวพวกนี้เนี่ยเป็นตัวแบบ interactive ที่ใช้สำหรับ test เนี่ยเครื่องหมายมากกว่า 3 อันเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยชื่อฟังก์ชันเนี่ยดูนะครับถ้าผมทำอย่างนี้ผมคลิกขวาแล้วก็รันนะฮะ ถ้ารันแล้วมันไม่โชว์อะไรขึ้นมาอย่างเช่นอันนี้เนี่ยแสดงว่าตัว test ของเราถูก อย่างเช่นอันนี้ถ้าผมลองเปลี่ยนให้มันผิดดูนะครับ ผมบอกเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้เป็น 11 นะครับทั้งที่ผลลัพธ์ที่เราคาดหวังมันต้องเป็นเลข 10 นะฮะ ผมคลิกขวาแล้วก็รัน คราวนี้มันจะบอกละเนี่ยตอนรันออกมา มันบอกว่ามี fail ล้มเหลวนะครับ ดูบรรทัดนี้นะครับ rectangle 52 เนี่ยมันก็คือตัวนี้นั่นเอง บอกว่า expected 11 expected ก็คือตัวที่เราบอกว่าเนี่ยถ้าฟังก์ชันถูกต้องมันน่าจะได้ 11 แต่ว่ามันคำนวณแล้วได้ 10 เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ fail นะครับ ในลักษณะนี้ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเราบอกเอ้ยจริงๆแล้วเมื่อกี้เราพิมพ์ผิดไม่ใช่ 11 มันต้องเป็น 10 เนี่ย เราคลิกขวาแล้วก็รันเนี่ยอย่างนี้มันจะไม่โชว์อะไรขึ้นมา ถ้าไม่โชว์อะไรขึ้นมาแสดงว่าถูกต้องนะครับ ซึ่งในนี้นะครับเราจะทำอย่างนี้ก็ได้เรา verbose ไปก็ได้ verbose ถ้าเราบอกเป็น true ดูนะฮะ ตอนรันเนี่ยมันจะโชว์รายละเอียดขึ้นมา คือ by default เนี่ยตัว verbose ตรงนี้จะมีค่าเป็น false นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมคลิกขวาแล้วก็รันตัวนี้ใหม่เนี่ย มันจะบอกรายละเอียดการรันเห็นไหมครับ ในนี้เนี่ยดูนะฮะ บอกว่าตัวแรกที่มันเจอก็คือการ try ตัวนี้เนี่ย 52 แล้วก็ได้ 10 ตัวนี้ เนื่องจากในนี้เรามีตัว test แค่ตัวเดียวนะผมใส่ตัวที่ 2 เข้าไปก็ได้นะครับ ผม copy 2 บรรทัดนี้ ผมบอกว่าทดสอบด้วยตัว 10 คูณ 2.5 แบบนี้ ตรงนี้น่าจะได้ 25 นะฮะดูนะครับจริงๆเป็นทศนิยมเนี่ยต้องเป็น 25.0 คลิกขวาแล้วก็รันนะครับ คราวนี้มันจะมี test อยู่ 2 ตัว ตรงนี้มันบอกว่ามี two test แล้วก็ pass ทั้ง 2 ตัว ถ้าผมทำให้ตัวหนึ่งเป็น fail นะครับ สมมุติตรงนี้เนี่ย สังเกตตรงนี้ตัวที่ผิดบ่อยๆ ก็คือเนื่องจากตัวนี้นะครับ พอมันคูณกันเนี่ยมันมีทศนิยมอยู่เนี่ย เราต้องบอก 25.0 นะครับ ถ้าผมบอกเป็น 25 ตรงนี้คลิกขวาแล้วก็รันเนี่ย ตรงนี้มันจะบอกว่ามี test อยู่ 2 ตัว ผ่านตัวหนึ่งไม่ผ่านตัวหนึ่ง แล้วถ้าเราอยากจะดูตัวที่ไม่ผ่านนะครับ ก็อย่างเช่นเนี่ย expected 25 แต่ได้ 25.0 มันก็บอกว่าไม่ผ่านนะฮะ ตรงนี้ถ้าบอกเป็น 25.0 กลับไปเนี่ยนะแล้วเราก็คลิกขวารันใหม่เนี่ย อย่างเงี้ยจะรันผ่านนะครับ ซึ่งการเขียนแบบนี้ข้อดีก็คือมันอยู่ใน help ของมันเลย อย่างเช่นในที่นี้ถ้าผมบอกว่าตัว a เท่ากับ rectangle area วงเล็บดูเห็นไหมครับ มันจะเอาตัวที่อยู่ใน doc string เนี่ยมาโชว์เป็น help ด้วย ซึ่งจริงแล้วใน help จริงๆ เราจะเขียนตัวว่าฟังก์ชัน parameter ที่รับเข้ามาคืออะไรเป็น data type แบบไหนแล้ว return ยังไงเนี่ยเราก็เขียนได้นะครับ เดี๋ยวผมมา demo ด้วยฟังก์ชันนี้ดีกว่า สมมุติว่าผม เขียนอีกอันหนึ่งขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น base กับ height แล้วกัน ฐานคูณสูงเนี่ย ผมก็บอกว่า return จุด5คูณ base คูณ height ปกติถ้าเราจะเขียนโปรแกรมสไตล์ test driven นะครับ ก็คือเน้นการ test เป็นตัวชูโรงเนี่ย พอเราเขียนตรงนี้ได้ อันนี้ผมสร้าง doc string ขึ้นมา ผม เรียกตัวนี้นะครับ เทคนิคการสร้าง doc string นะครับ ผมใช้ตัว โมดูลที่ชื่อว่าตัว Python docstring generator ตัวนี้นะครับ ไปศึกษาวิธีการใช้งานได้ในคลิปที่อยู่มุมบนด้านขวามือนะครับ ก็คือผม มีฟังก์ชันแล้วผมมา insert docstring ปกติใน docstring เนี่ยผมก็ใส่ พื้นที่สามเหลี่ยม จะใส่ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นี่ผมใส่ภาษาไทยให้ดู และอันนี้บอกว่า แบบเราอันนี้คือเราใส่ค่าฐานของสามเหลี่ยม แล้วก็ใส่ สูง แล้วก็บอกว่าส่งค่ากลับมาเป็นพื้นที่นะฮะ อันนี้ใส่ผสมกันก็ได้นะครับ แล้วถ้าเรามี docstring พวกนี้นะครับ เราก็อาจจะใส่อีกตัวหนึ่งเป็นตัว test ของเราแบบนี้ก็ได้ นะฮะ แล้วเราก็บอกเนี่ย interactive แบบนี้เข้าไป แล้วเราก็ copy ชื่อฟังก์ชันมาสามเหลี่ยม สมมุติว่า 10 กับ 5 แล้วกัน เป็น 50 ใช่ไหมครับ เนื่องจากอันนี้มีการคำนวณแบบนี้เนี่ย 50 หาร 2 ก็ได้ 25.0 เนี่ยเราเขียนแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือพอเริ่มมีฟังก์ชันหลาย ๆ ฟังก์ชัน เราก็เขียนแบบนี้ หรือว่าทดสอบหลาย ๆ ตัวนะครับ หรือว่าเอา 4 กับ 2 สมมุติแล้วกันนะครับ เอาง่าย ๆ นะครับ เราก็บอกว่าได้ 4.0 อ่ะ อันนี้เราเขียนแบบนี้ แล้วในนี้ มาดูนะครับ เราก็มีตัวเนี่ย doctest ตัวนี้ เราก็คลิกขวาแล้วก็ run ตัวนี้ ในนี้มันก็ทำการ test ในที่นี้มันก็จะบอกว่ามีการ test ทั้งหมดอยู่ ทั้งหมดนะฮะ4 test ก็คือมีอยู่ในตัวเนี่ย triangle อยู่ 2 อันนะครับ แล้วก็ใน rectangle อยู่ 2 อันก็เป็น 4 test แล้วก็ทุกเคสเนี่ยผ่านหมดเลย นะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือข้อดีแล้วก็มาดูนะครับ ตรงนี้เนี่ย triangle เนี่ยเนื่องจากผมเขียนตัว docstring ส่วนที่เป็นวิธีการใช้งานฟังก์ชันไว้ด้วยเนี่ย ผมก็สามารถทำแบบนี้เนี่ย ดูนะครับ triangle area เนี่ยเห็นไหมครับ มันเอาตัว docstring เนี่ย มาโชว์ในนี้ แล้วการเขียน test แบบนี้ข้อดีก็คือผู้ใช้จะเห็นวิธีการเรียกใช้งานฟังก์ชัน แล้วก็ผลลัพธ์ที่คาดนะฮะ อย่างเช่น ถ้าเรียกใช้ฟังก์ชันก็เนี่ย triangle area นะครับ 15 อันเนี้ย ได้ออกมา 25 แบบนี้เป็นต้น นี่คือประโยชน์ของการทำตัว doctest นะฮะ คราวนี้เรามาดูนะครับ ตอนเขียนโปรแกรมถ้าจะเขียนให้ดีกว่านี้ อย่างเช่น อะไรจะเกิดขึ้นถ้าเขาใส่ตัวเลขติดลบเข้ามา อย่างเช่น พวกคำนวณหาพื้นที่เนี่ย ความกว้างความสูงไม่ควรจะเป็นเลขติดลบได้ใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเครื่องมันไม่ได้ห้ามใช่ไหมฮะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย ในโค้ดของเราเนี่ยไม่ได้ห้ามอะไรไว้ อย่างเช่นผมบอกว่า ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นลบ10คูณ2.5 มันได้ลบ25 พื้นที่ลบ25 แบบเนี้ยจริงๆแล้วไม่ควรจะมี งั้นถ้าเราจะเขียนนะครับเราก็เขียนได้หลายแบบเลยบอกว่า if w น้อยกว่า 0 หรือตัว h น้อยกว่า 0 ก็เขียนอย่างนี้แล้วกัน raise ตัว value error นะครับ แล้วเราก็บอกว่า wh จะต้องมากกว่า 0 แบบนี้แล้วกันเรา raise เป็น error แล้วก็เดี๋ยวดูนะครับ ดู test case ตัวนี้เนี่ย ผมคลิกขวาแล้วก็ run ดูนะฮะ ในนี้นะครับมันจะบอกเป็น error ละ เดี๋ยวมาดูตัวที่เป็น error ก็คือตัวนี้เนี่ย ตรงนี้เราบอกว่า expect ลบ25เนี่ย ทั้งที่จริงแล้วมัน raise เป็น error ไปแล้ว นะครับ ตรงนี้ตอนเราเรียกใช้เดี๋ยวผมเขียนอย่างนี้ให้ดูดีกว่า มาดูตัว rectangle area อันนี้เนี่ย ผมสามารถทำงี้ได้ตอนนี้ไม่ต้อง test ตรงนี้ก่อน นะฮะ rectangle area ผมบอกว่าลบ10 25 แล้วก็ส่งค่าเข้ามาที่ตัวแปรเอง ง่ายๆแบบนี้ แล้วตรงนี้เดี๋ยวผมใช้คำสั่ง cls clear screen ให้ดูโล่งๆดีกว่านะ ดูนะครับ สมมุติโค้ดเป็นแบบนี้ อันนี้ผมคอมเมนต์ตัว doctest ออกไป ผมคลิกขวาแล้วก็ run อ๋อโทษทีอันนี้ต้องเป็น rectangle นะครับ ไม่ใช่ triangle เนี่ย พอผมเขียนโค้ด ตัว raise error ไว้ใน rectangle ได้ดูว่าถ้าเป็น error จะเกิดอะไรขึ้นนะครับคำสั่ง raise ตัว value error เนี่ยมันจะบอกแบบนี้นะครับ ตรงนี้ ลองดูตัวนี้นะครับ ที่เราเขียนโค้ดเนี่ย เราบอกว่าถ้าตัว w หรือ h เนี่ยมีค่าน้อยกว่า 0 เนี่ย ฟังก์ชันนี้จะทำงานไม่ได้ เพราะเราจะไม่ให้หาพื้นที่ที่มีค่าติดลบเนี่ย ตรงนี้มันก็จะบอกว่า value error ตัวนี้เห็นไหมครับ มันก็คือเอาค่านี้เนี่ย มาโชว์อยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าตัวนี้นะครับ ตัวที่ถูกต้องจริงๆ expected เนี่ยต้องไม่ใช่ลบ25 expected เนี่ยมันจะต้องเป็นข้อความแบบนี้เลย แล้วก็มีหมายเลขบรรทัดนู่นนี่เนี่ย ซึ่งถ้าเราดูแบบนี้นะครับ การเขียนที่จะบอกว่าเนี่ยในกรณีเช็คพวก error แบบนี้ กรณีที่มัน มีชื่อไฟล์แล้วก็ชื่อบรรทัดอะไรพวกนี้เนี่ย วิธีการเขียนเราจะเขียนแบบนี้นะฮะ เราจะ copy บรรทัดแรกของ error ก็คือเนี่ย trace back ตัวนี้ เราบอกว่าอันนี้ที่ถูกต้องเนี่ยต้องเป็นตัว trace back แล้วเราจะเอาบรรทัดแรกแล้วก็บรรทัดสุดท้ายเลยนะครับ แบบนี้ผม copy บรรทัดสุดท้ายนี้มา แล้วตรงนี้ก็ใส่เข้าไปจุดจุดจุดแล้วเราก็แปะบรรทัดสุดท้าย แบบนี้หมายความว่าสิ่งที่เราต้องการคือผลลัพธ์นะครับ บรรทัดแรกต้องขึ้นต้นด้วยอันนี้เนี่ยเป็นเหมือนในนี้เลย แล้วก็บรรทัดระหว่างทางเป็นอะไรไม่รู้แต่บรรทัดสุดท้ายเป็นอันนี้นะครับ เราจะใช้จุดจุดจุดจะแบบนี้หรือว่าแท็บเข้าไป 1 ครั้งก็ได้นะฮะดูนะครับ พอผมทำอันนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวผมมารันตัวสไตล์ที่เป็น doctest คลิกขวาแล้วก็รันคราวนี้นะครับ ทุก test ของเรานะครับ ผ่านหมดเนี่ยมี 5 test ผ่าน 5 test แบบนี้เป็นต้นเอาละครับสำหรับตัวอย่างเบื้องต้นของการทำตัว test ด้วย doctest ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ